ระวังคลิป TikTok ปลิว ไหนใครเคยเจอปัญหาอยู่ดีๆ คลิป TikTok ตัวเองปลิวบ้าง แล้วสาเหตุอะไรทำไมถึงปลิว วันนี้เรารวบรวมมาฝากทุกคนค่ะ ข้อแรก ห้ามทำคอนเทนต์ที่มีเนื้อหาต้องห้าม ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่มีเนื้อหารุนแรง ทำร้ายร่างกาย เห็นเลือด ส่อนัยยะทางเพศ โป๊เปลือย สารเสพติด อบายมุขการพนันต่างๆ พวกนี้ต้องห้ามทั้งหมดนะจ๊ะ หากระบบจับเจอปุ๊บ รับรอง หายเกลี้ยง ข้อต่อมา ห้ามใช้เพลงที่ติดลิขสิทธิ์ จะใช้ได้เฉพาะเพลงที่เจ้าของแผ่นเสียงนั้นอนุญาตเท่านั้นนะคะ สุดท้ายสำหรับคอนเทนต์ที่จะนำไปใช้บนโฆษณาอาจจะมีข้อจุกจิกเพิ่มเติมนิดนึงคือ หนึ่ง ต้องห้ามมีข้อมูลส่วนตัวโผล่มาเลย ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชน ใบขับขี่เลขพาสปอร์ตข้อมูลตรงนี้ห้ามนะจ๊ะ เพราะตอนนี้พี่มิดเยอะจ้ะ แล้วคอนเทนต์ที่มีเนื้อหาแบบเกินจริง เกินจริงก็ไม่ได้เช่นกันนะจ๊ะ นอกจากนี้อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการเมืองไม่ว่าจะเป็นรูปหรือกล่าวถึงก็ไม่ได้ทั้งนั้นค่ะสำหรับคลิปที่ต้องการโปรโมทสินค้าหรือบริการเกี่ยวกับการเงินอันนี้ต้องมี disclaimer นะจ๊ะ สุดท้าย คิว อาร์ code นี่เป็นของต้องห้ามเลยค่ะ ใครอยากได้ความรู้เพิ่มเติมกดติดตามได้เลยค่ะ